เขียนแบบนี้เนี่ยเสี่ยงถูกเจ้านายโกรธได้เลยนะฮะ คือมีลูกศิษย์ครูเบิร์ตคนหนึ่งเนี่ยเขามาบอกว่าเนี่ยพิมพ์ไปบอกเจ้านายตรงๆอะว่า "You made several critical errors in the report." แปลว่าคุณเจ้านายคะคุณเนี่ยเออทำรายงานแล้วมันมีความผิดพลาดที่แบบจังๆเนี่ยหลายจุดเลยค่ะ เอาหนูบอกตรงๆทำไมดูเจ้านายเขาไม่ค่อยพอใจยังไงก็ไม่รู้ คือบอกแบบนี้ครับว่ามันตรงไป เราสามารถเขียนให้soft ลงได้ โดยการใช้ passive voice เช่นเราอาจจะเปลี่ยนเป็น "Several critical errors were found in the report." แปลว่าเนี่ยมีจุดผิดพลาดหลายจุดเลย เจอในรายงานน่ะแต่ไม่ต้องบอกไงว่าเจ้านายเป็นคนทำความผิดพลาดนั้นนะฮะ ดังนั้นการเปลี่ยน active เป็น passive สำคัญมากเลยนะเว้ย ให้นักเรียนจำแบบนี้ก่อนนะว่า passive voice เนี่ยจะมีโครงสร้างเป็น verb to be ตามด้วย verb ช่อง 3 โดย verb to be ในที่นี้จะแปลว่าถูกโดนได้รับ active คือประโยคที่ประธานทำเอง passive คือประโยคที่ประธานถูกกระทำ เดี๋ยวให้ลองเปลี่ยนจาก active เป็น passive ดูนะฮะ ให้จำหลักการไปจังๆเลยว่า ถ้าเกิดจะเปลี่ยนเป็น passive นะ verb ตัวหลังสุดจะเปลี่ยนฮะ มันจะเปลี่ยนเป็น verb to be ส่วนตัวหน้าเนี่ยจะเหมือนเดิม ตัวหน้ามีกี่ตัวก็ตามเหมือนเดิมหมด เช่น is เป็นตัวหน้าเนาะ ก็ลอกมาลงมาเลยเป็น is am are เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอาว่าจะใช้ is am หรือ are เพราะยังไม่รู้ว่าประธานตัวใหม่เป็นใคร ส่วนตัวหลังเนี่ยจะกลายเป็น verb to be studying จะกลายเป็น being ฮะ เป็น verb to be นะ เพราะ verb to be ตัวเนี้ยจะแปลว่าถูกโดนได้รับ แต่ยังโครงสร้างเหมือนเดิม ของเดิมมี ing be ก็มี ing ไปด้วย สมมติของเดิมเป็นช่อง 3 be ก็จะเป็น been เป็นช่อง 3 ไปด้วย และ study ไม่ได้หายไปไหนนะจ๊ะ study จะกลายเป็น verb ช่อง 3 ปิดท้ายเป็น studied ได้ว่า is am are being studied กำลังถูกศึกษาอยู่แบบเนี้ยลองใหม่นะครับครูเบิร์ตให้คำว่า has discovered มา discovered แปลว่าค้นพบ เปลี่ยนเป็นถูกค้นพบ ตัวหน้าเหมือนเดิมเลย has ก็จะเป็น has have เดี๋ยวค่อยไปเลือก discovered เอา be ไปใส่ แต่เนื่องจากว่า discovered เป็น verb ช่อง 3 be ก็จะกลายเป็นช่อง 3 ไปด้วยกลายเป็น been และ discovered ก็ใช้คำเดิมไปได้เลยฮะ จะได้เป็นแบบนี้ครับว่า has have been discovered ถูกค้นพบนั่นเอง แต่ถ้าเกิดมี verb ตัวเดียว เช่น found แปลว่าพบ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหลังสุดเลย แปลงเป็น verb to be ฮะ แต่ found เป็น verb ช่อง 2 ดังนั้น be ก็จะกลายเป็นช่อง 2 ไปด้วยกลายเป็น was were found ก็ใช้เป็น verb ช่อง 3 ฮะ แต่บังเอิญเขียนเหมือนช่อง 2 เนอะได้เป็น was were found ถูกพบเหมือนกับที่เราเขียนบอกเจ้านายแบบนี้ครับว่า "Several critical errors were found in the report." แค่นี้เจ้านายก็จะ happy ไม่โกรธเราง่ายๆแล้วนะครับ